พื้นที่คือปริมาณของพื้นผิวหรือรูปร่างสองมิติที่แสดงถึงขอบเขตเนื้อที่ในแนวแผ่นระนาบ พื้นที่สามารถเข้าใจได้ว่าเป็นจำนวนวัสดุที่หนาขนาดหนึ่งเท่าที่จำเป็นที่จะประกอบขึ้นรูปร่าง หรือบริเวณสีเทาเท่าที่จำเป็นที่จะทาพื้นผิวหน้าครั้งเดียว พื้นที่เป็นมโนทัศน์สองมิติที่คล้ายคลึงกับความยาวของเส้นโค้งในหนึ่งมิติหรือปริมาณของทรงในสามมิติ
หน่วยการวัดความยาวในระบบเมตริก สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร ร้อยเซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร หนึ่งพัน เมตร เท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตร หน่วยการวัดความยาวในระบบอังกฤษ สิบสอง นิ้ว เท่ากับ หนึ่ง ฟุต สาม ฟุต เท่ากับ หนึ่ง หลา หนึ่งพันเจ็ดร้อย หลา เท่ากับ หนึ่ง ไมล์ หน่วยการวัดความยาวในมาตราไทย สิบสอง นิ้ว เท่ากับ หนึ่ง คืบ สอง คืบ เท่ากับ หนึ่ง ศอก สี่ ศอก เท่ากับ หนึ่ง วา ยี่สิบ วา เท่ากับ หนึ่ง เส้น สี่ร้อย เส้น เท่ากับ หนึ่ง โยชน์
รายการวัดความยาวในระบบอังกฤษเทียบกับระบบเมตริก หนึ่ง นิ้ว เท่ากับ สองจุดห้าสี่ เซนติเมตร หนึ่ง ฟุต เท่ากับ สามสิบจุดสี่แปด เซนติเมตร หนึ่ง หลา เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งสี่สี่ เมตร หนึ่ง ไมล์ เท่ากับ หนึ่งจุดแปดศูนย์เก้าสาม กิโลเมตร หน่วยการวัดความยาวในมาตราไทยเทียบกับระบบเมตริก หนึ่ง วา เท่ากับ สอง เมตร สอง ศอก เท่ากับ หนึ่ง เมตร ยี่สิบห้า เส้น เท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตร หนึ่ง โยชน์ เท่ากับ สิบหก กิโลเมตร หน่วยการวัดพื้นที่ในระบบเมตริก หนึ่ง ตารางเซนติเมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยสอง ตารางมิลลิเมตร หนึ่ง ตารางเมตร เท่ากับ หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งร้อยสี่ ตารางเซนติเมตร หนึ่ง ตารางกิโลเมตร เท่ากับ หนึ่งล้าน หรือ หนึ่ง กิโลตารางเมตร หน่วยการวัดพื้นที่ในระบบอังกฤษ หนึ่ง ตารางฟุต เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางนิ้ว หนึ่ง ตารางหลา เท่ากับ แปด หรือ สามสิบสอง ตารางนิ้ว หนึ่ง เอเคอร์ เท่ากับ สี่จุดแปดสี่ศูนย์ ตารางหลา หนึ่ง ตารางไมล์ เท่ากับ แปดร้อยสี่สิบ เคเตอร์ หรือ หนึ่ง ตารางไมล์ เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหกศูนย์สอง ตารางหลา หน่วยการวัดพื้นที่ในมาตราไทย หนึ่งร้อย ตารางวา เท่ากับ หนึ่ง งาน สี่ งาน เท่ากับ หนึ่ง ไร่ หรือ สี่ร้อย ตารางวา เท่ากับ หนึ่ง ไร่
หน่วยการวัดพื้นที่ในมาตราไทยเทียบกับระบบเมตริก หนึ่ง ตารางวา เท่ากับ สี่ ตารางเมตร หนึ่ง งาน เท่ากับ สี่ร้อย ตารางเมตร หรือ หนึ่ง ไร่ เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร หนึ่ง ตารางเมตร เท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า ไร่ หน่วยการวัดพื้นที่ในระบบอังกฤษกับระบบเมตริกโดยประมาณ หนึ่ง ตารางนิ้ว เท่ากับ หกจุ สี่ห้าหนึ่งหก ตารางเซนติเมตร หนึ่งตารางฟุตเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสองเก้า ตารางเมตร หนึ่งตารางหลาเท่ากับ ศูนย์จุดแปดสามหกหนึ่ง ตารางเมตร หนึ่งเอเคอร์เท่ากับ สี่หกจุดแปดห้าหกจุดแปดห้าหก ตารางเมตร วงเล็บ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ไร่ หนึ่งตารางไมล์เท่ากับ สองจุดห้าแปดเก้าเก้า ตารางกิโลเมตร หนึ่ง สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้านหรือ หนึ่งทับสอง คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม สอง สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาว สาม สูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งหารสองคูณฐานคูณสูง สี่ การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับฐานคูณสูงหรือ หนึ่งหารสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุม ห้า สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับฐานคูณสูง หก สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับ หนึ่งหารสอง คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม เจ็ด สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า เท่ากับ หนึ่งหารสองคูณเส้นทแยงมุมคูณผลบวกของเส้นกิ่ง เท่ากับพายคูณสอง พายคูณรัศมีสอง เก้า สูตรการหาปริมาตรของทรงลูกบาศก์เท่ากับด้านสาม สิบ การหาปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง